สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายพาเพื่อนๆมาอัปเดตกระท่อมของยายนะคะ ตอนนั้นเพิ่งจะสร้างโครงอยู่จ้า อันนี้มุงหลังคาแล้วนะคะ มุงหลังคายาข่าจ้า อันนี้ข้างๆนี่ก็ต่อเติมนะคะ เย็นสบายสดชื่นเลยค่ะ ถ้าไม่มีกระท่อมนะอยู่ไม่ได้เลยค่ะ ร้อนมาก พอดีเลยตาแกก็ทำกระท่อมส่วนตัวเลย เย็นมากจ้า ข้างบนข้างๆก็มีต้นไม้นะคะ มีกิ่งต้นไม้อยู่ข้างบนค่ะ เพื่อนๆของยายนะคะ ถ้ามีโอกาสก็แวะมานั่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจจ้า เย็นสบาย มีต้นไม้ด้วยนะคะ อันนี้กิ่งไม้อยู่ข้างบนนะคะ กระท่อมเล็กๆน่ารักนะคะ เย็นสบายมาก กลางวันก็นอนเล่นสองคนกับตา เปิดวิทยุฟังด้วยนะคะ นี่ตามาแล้วขับมอเตอร์ไซค์แล้วเข้ากระท่อม น่ารักมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆของยายจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ